คุณเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่าที่อยากส่งประกวดเกม แต่ไม่รู้จะส่งประกวดที่ไหนดี วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมานำเสนอกับกิจกรรมที่ชื่อว่า IRPG Popular Project ครั้งที่ 1 เพียงแค่คุณพรีวิวโปรเจกต์ของคุณลงในบอร์ด irpg.in.th ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัลต่างๆได้แล้ว รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.irpg.in.th รีบหน่อยนะครับหมดเขตวันที่ 20 กันยายน 2555 นี้แล้ว สนับสนุนโดย irpg สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel irpgth อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมนายชาลิฟ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม The White Ghost อีกครั้งแล้วนะครับ ก็มาต่อกันกับปริศนาพี่วัวมากันต่อ โอเคสำหรับปริศนานี้นะครับ แก้ไม่ยากครับผม เราต้องเลื่อนประตู เอ้ย เลื่อนม้าให้ตรงตามตำแหน่งห้องที่เราผ่านมานะครับ ก็คือห้องที่มีตู้แอบกับใยแมงมุมแล้วก็กรงเหล็กนั่นเอง อันดับแรกครับเลื่อนตัวนี้มาตรงนี้ ก็เลื่อนมาตัวนี้เว้นมาจาก ทางซ้าย2ช่องนะฮะ1 2อย่างนี้โอเค ส่วนตัวทางสีดำนี้ก็เลื่อนให้มันตรงกับตำแหน่งตรงนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้เลื่อนไปสุดเลยฮะ ไปสุดเลย ไป ส่วนตัวนี้นะครับเลื่อนมา2ช่องทางขวา อันน่ะเห็นไหม ก็จะมีประตูโผล่มา เราก็ทำการ save F2 เข้าไป โอ้ อะไรกันเนี่ยเฮ้ย ไม่เพื่อนๆข้าตายหมดแล้วหรือ มีสคริปต์วิ่งไหมเนี่ยต้องการจะวิ่งมากเลย ไม่กันดาเจ้าตายแล้ว โอ้ยหน้าต่างลมพัดอีกแล้วสยองอะเนี่ย อาจจะมีเสียงไก่ขันเล็กน้อยนะฮะ เพราะผม cast เกมตอนเช้าพอดี ตื่นมาก็ cast เลย เฮ้ยเจอประตูแล้วเข้าไปเลย โอ้เฮ้ยที่ไหนเนี่ย ทำไมทางมันช่างตรงยาวจริงๆนี่ข้าเดินอยู่บนทางช้างเผือกหรือไง ปะขึ้นไปกัน แล้วก็ไม่ลืมที่จะเซฟนะครับ เพราะผมกลัวเหลือเกินหนังสืออะไรหนังสืออะไรและนี่อะไรนี่อะไรอาเบอร์โนต บันทึกที่12หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว เธอกรีดร้องบ่อยมากเธอคลุ้มคลั่งเธอมีร่างกายที่แปลกไปทุกที ยาผมต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ อะไรเตียงเซฟได้ไหมเหมือน Minecraft โอ้ยไม่ชอบที่มืดๆเลย ฟ้าผ่าทำไมมันเสียวรู้ไหม โอเคเข้าไปเลย เฮ้ยใครวะ กันดา นายโอเคนะเพื่อน ฉันเห็นมันนี่กับเกล็ดแก้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพวกเธอถึงทำแบบนี้ นายรู้ใช่ไหมกันดากันดา What the fuck อย่าเข้ามา เจ้าผ่านไปไม่ได้แกนดาฟ นี่มันอะไรกันทำไมมืดเลย ก็ได้ปลุกฉันให้ตื่นที โอ้ย save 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 แล้วไปทางไหนต่ออ่ะ โน้การดากลายเป็นผีไปแล้ว มืดก็มืดฝนก็ตกฟ้าก็ผ่า โอ้ อะไรเนี่ย เข้าไปหลบฝนหน่อยดีกว่า ที่ไหนวะเนี่ย นี่สวิตช์อะไรเหยียบได้ไหมกระโดดดึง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  แผนที่เหรอ หอพักคนงานอ๋อ ตอนนี้เราอยู่ในหอพักคนงานนะครับมีห้อง A1 มีทั้งหมด3ชั้น A B C ชั้นบนสุดทางซ้ายเป็นห้องนั่งเล่น Living Room ใช่ป่าวะผมสะกดถูกไหม <laughs> Living Room ใหญ่แมงมุมอะไรเนี่ย นะ แล้วนี่ก็ จะเอาแล้วไงเอาแล้วไงไม่ได้ไม่ได้ แล้วจะออกยังไง โอ้ห้องนี้มีเลือด ฉันซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงตลอดเวลาดูเหมือนจะเป็นลายมือของชนะเทพชนะเทพยังไม่ตาย เฮ้ยตุ๊กตาขยับได้อะลูกตามันอะ นี่อะไรประตูอะไรเปิดไม่ได้โอ้โห ติดอีกแล้ว ติด โอ้ยทำไมติดอะไรนักหนา ติดอีกแล้วอ่ะ ก็เข้าตั้งแต่ห้องเนี้ย ลองเอากรรไกรตัดดูสิ ไม่มีประโยชน์ นี่อะไรเนี่ย หอยทากนก อะไรวะ แมวหรือหนู แล้วก็หมา ตัวใหญ่อ๋อ น่าไปทางไหนต่อระนี่ ห้องนี้หรือเปล่า ติดอะไรบางอย่าง แล้วมันต้องไปทางไหน โอ้ย ห้องนี้ก็ไปไม่ได้ เอ้ย ดูโอ้ อะไรอ่ะ วะ พี่โผล่เยอะไปไหมอ่ะ พี่ผีอ่ะ เนี่ยแมงมุมหนา ต้องไม่เอาไม้ไงเลย โอ้เดินไกลอีกแล้วอ่ะ ผมขอตัดคลิปข้ามไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ไม้มาแล้ว เรามาลองกันหน่อย ฟุบฟุบฟุบมาใช้ได้ด้วย ผมเมื่อกี้ผมเดินไกลเลยเนี่ย เดินกลับไปห้องสวนดอกไม้นู่นเลยไปเอาไม้มา F2 ห้องอะไรเนี่ย ประตูล็อก โย่วัวแล้วประตูมันล็อก เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม มีสวิตช์เขียว ยังมุมหนา แต่บอกนั้นต้องให้ไปเอาไม้อีก ขี้เกียจเดินแล้วนะ อะไรเนี่ย เลข2ยังไงฮะ เฮ้ย นั่นไง คบเพลิง อ้าว ไฟแช็กจุดไม่ได้แล้วไง เสียงเหมือนกระรอกมันเล่นอะไรต้น โอ้ย ไม่น่าพูดถึงกระรอกเลย แป๊บนึงนะ กระรอกมันเล่นอะไรต้นไม้บนหน้าต่างผมเนี่ย อ้าวเฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ลงมาข้างล่าง แหม ตกใจหมด อู้ วิ่งไม่ทันด้วย เวลาเล่น The White Ghost นะครับ เวลาเจอซาตาโกะ อย่าวิ่งเป็นเส้นตรงเด็ดขาด เพราะบางทีมันจะพุ่งใส่เราแบบเมื่อกี้ได้นะฮะ พยายามวิ่งซิกแซกไปมาหน่อยก็ดี โอเค อย่าโผล่มานะ ขึ้นไปชั้น2 เมื่อกี้มีเลข2 รู้สึกข้างล่างเป็นเลข4 4หรือ7นั่นแหละ ผมจำไม่ได้แล้ว ไอ้รอยเลือด แสดงว่ามันต้องมีรหัสอะไรสักอย่าง โอ้ เข้าไม่ได้ นี่ก็เหมือนมีรอย ผุพังอะไรสักอย่าง เลข6กระถางต้นไม้ ใช้รหัสเปิดรหัส3ตัวเราลองมา7ก่อน ห้องแรกข้างล่างสุดเป็น7แล้วก็เป็น2 2อันนี้เป็น6อุ้ยได้ด้วยเฉยเลย เจอห้อง A1 โอเค ได้กุญแจห้อง A แล้ว แล้วก็ไปกันเลยนะครับ โอ้โห What the fuck ทำไมมันโผล่สองตัววะเนี่ย จริงๆ ท่าน demonking นะฮะ ได้ออกมาบอกแล้วว่าที่มันโผล่มา2ตัวเนี่ย มันไม่ใช่อะไรมาก มันคือบั๊กนั่นเองนะครับ บั๊กโผล่มา2ตัว และอัตราการโผล่ก็ไม่ได้ถี่ขนาดนี้ด้วยมั้ง รู้สึก แต่ก็มีตัวแก้บั๊กโผล่มาแล้วนะฮะ โหลดได้ที่ irpg.in.th นะครับผมโฆษณาบอกกันเลย แล้ววิ่งมาทางตันทำไมเดี๋ยว No ไอห้อง A1 นี่มันตรงไหนฟะ แล้วเราอยู่ห้องไหนอ่ะ A1 อ๋อ ห้องซ้ายสุดล่างสุด โอเค ก็คือที่ผมจะบอกก็คือ ผมไม่อยากโหลดตัวแก้บั๊กมาครับ เพราะรู้สึกมันสะใจไง ไม่รู้เวลาเล่นเจอผี2ตัว แต่ก็ไม่ค่อยชอบหรอกนะ ว่ายังไงพูดจนได้ ไปโหลดตัว part หน้าโหลดตัวแก้บั๊กมาเล่นดีกว่า ไม่ไหวแล้ว เจอบ่อยเหลือเกิน <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมเจอบ่อยเหลือเกิน เดินทีเจอที ไม่เจอแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย เอาเบอร์โน้ต เฮ้ย บันทึกไม่ได้เซฟ 13 เลขสวยด้วย เธอหายไป ไม่รู้เธอหายไปไหน เธอออกจากกรงนั้นได้ไง อ๋อ no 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 เว้ย ห้องนี้แอบได้ อะไรเนี่ย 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 อ๋อ เอานี่ขึ้นไปเหยียบสินะ ปะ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  ปะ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  กุญแจห้อง T2 เซฟ ห้องน้ำชั้น2 Toilet 2 สินะ ไอห้องน้ำชั้นสองนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง ไปเข้าห้องน้ำกัน <laughs> ห้องนี้สินะ โอ้ <laughs> ไม่น่าพูดเลยไปเข้าห้องน้ำกัน แล้วก็เดินไกลด้วยนะ โอ้โห ผีบ้านี่ก็ไล่จัง เอ้ย part หน้าผมขอโหลดตัวแกบักมาเล่นนะครับ ไม่ไหวแล้ว เจอเยอะเหลือเกิน โอเค อะไรเนี่ย ตุ๊กตา ที่มีเลือดเปื้อน บลาบลาบลา ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ อุ้ย อะไรนะกระพริบกระพริบ ที่คีบเค้ก ดูเหมือนจะเอาไปใช้คีบของที่อยู่ในร่องได้ เดี๋ยวนะ ผมเซฟก่อน โอ้ผม อ๋อ อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย อย่าออกมานะ ไอ้ยะ ผมรู้แล้ว ต้องไปคีบอะไร Save file 2 โอ้ shut the fuck up โอ้ยโผล่มาเยอะเกินเนี่ยผมว่า ถี่มากอะ อย่าออกมานะ ไอ้ตรี นี่ไง คีบขึ้นมาเสร็จมันเป็น น้ำมันไฟแช็กแช็กแช็กก็เอาไปจุดห้องนั้นสินะ เอามาคอมไบกันก่อน แล้วก็เซฟ ไอห้องนั้นห้องไหนล่ะ ลืมไปแล้วอ่ะ ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ชั้นบนแหละผมว่า อ๋อเพิ่งนึกขึ้นได้ อย่าลืมไปส่งเกมเข้าประกวดกิจกรรม irpg Popular Project นะครับผม irpg Popular Project หมดเขตวันที่ 20 กันยายนนี้แล้วนะครับ รีบๆกันหน่อย พึบ โอเค ทีนี้ก็เอาไอ้เจ้านี่ลากมาสินะ ไป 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 เดินไป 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 ไป สวย อย่างนั้นแหละ เดินไป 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 พินอคคิโอ ตราแห่งหอยทาก โอ้ ไปใส่ห้องน้ำชั้นที่1สินะ อ๋อ แล้วนี่เราอยู่ชั้นไหน ชั้น2อุ้ย รู้สึกผีมันออกมา ทีพอๆแบบ ตอนอยู่ห้องใต้ดินเลยอะ ไปกันเลย โอ้โห เย่ เรียบร้อย แล้วไงต่อ ประตูบานใหญ่ แล้วไงต่อ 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 อย่าออกมันนะ ฉันกลัวนาย เหยียบสวิตช์ได้ไหม ไม่ได้ แล้วไงต่อ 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 อ๋อ แล้วไงต่อ ลองขึ้นชั้น2ดูหน่อยดีกว่า ชั้น3ยังไปไม่หมดเลย เออ ใช่ อุ้ย ตกใจใครโวยวายแถวบ้าน อันนี้ถังอะไรเนี่ย ถีบลงได้ไหม เผา ไม่ได้ โซฟา โซฟา แผนที่ แผนที่อันเดียวกันนี่หว่า เนี่ย อยากรู้สวิตช์อะไร ชั้น3ไปไม่ได้แล้วอ่ะ อุ้ย ห้องอะไรวะ อ๋อ ไอห้องนี้นี่เอง แล้วไงต่อ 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 ประตูล็อก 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 ตู้ล็อกเยอะจริงๆ อ๋อ ห้องนี้หรือเปล่า อุ้ย อ๋อ เนี่ย หรือว่าต้องไปเอาไม้อีกแล้ว เดี๋ยวลองสำรวจดูก่อน ถ้าใช่จริงอาจต้องวิ่งกลับไปเอาไม้ ห้องน้ำก็ไม่มีอะไร อ๋อ อ๋อ จะบอกนั้นต้องกลับไปเอาไม้จริงๆ ปิดไฟแล้วไงต่ออ่ะ โอ้โห สงสัยต้องกลับไปเอาไม้แหละฮะผมว่า ปะผมก็ต้องเดินอีกรอบนึง ไม่ต้องตัดคลิปแล้วไปทั้งอย่างนี้แหละอุ้ย ฝนนี่ก็ตกจริง ตายสิโจเซฟิน เกมนี้ผมไม่ค่อยชอบอย่างนะฮะคือ มันต้องเดินไปเดินมานี่แหละ นี่คือเรื่องที่ไม่ชอบเฮ้ยเดินกลับไม่ได้แล้วเหรอ What the fuck อ๋อได้อยู่ โอเค เดินเข้าสู่ประตูมิติ Time Machine Galaxy เดินไกลเหลือเกิน มา ดีหน่อยห้องสวนดอกไม้อยู่ข้างๆนี้เองนะครับ หมายถึงต้องขึ้นข้างบนก่อนนะ ขึ้นข้างบนก่อนแล้วก็ เลี้ยวซ้ายออกมาชวปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวจับต้มใส่หม้อเลยซาตาโกะ เพิ่มเติมนะครับ อัตราการหลบผีสีดำด้วยการปิดไฟนะฮะ 100% นะครับผม แต่ ส่วนใหญ่จะแอบได้เฉพาะในห้องที่มันแบบ ที่มีตู้แอบหรือห้องที่มีเตียงแอบ หรือ safe room นั่นเองนะครับ ถ้าไปแอบตามทางเดินหรือห้องโถงใหญ่ๆพวกเนี้ย อาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่าอัตราที่ซาดาโกะจะโผล่มาจะเป็นเท่าไหร่นะ ไปอ่านมาอยู่ 2-3 ต่อ 20 เป็นไงนี่แหละ แต่อันนั้นเป็นเวอร์ชันแก้บั๊กใหม่นะฮะ อันเก่าผมคิดว่าน่าจะเป็น 10 ต่อ 20 เพราะเจอถี่เหลือเกิน ถ้ามีสาวๆมาเจอถี่อย่างนี้นะ แฮกแฮกเลย โอเค เราได้ไม้มาแล้ว ก็เดินกลับกันไป ซึ่งไกลเหลือเกิน ไกล สุดฟ้า ผมอยากใส่ชุดเกราะนี้ไปบ้างเนี่ย โอเค เดินกันต่อ ท่ามกลางสายฝน มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับบอกว่าเอ้ยทำไมชาลีพูดเวลา cast เกมพูดไม่ชัดยังไงไม่รู้ อันนี้ต้องขอโทษด้วยครับเพราะผมเป็นคนชอบติดพูดเร็วนะฮะแล้วมันจะทำให้ลิ้นพันกันเหลือเกิน อาจจะลำบากเวลาฟังหน่อยแบบอาจจะแบบว่าเอ้ยทำไมพูดไม่ชัดอย่างนั้นอย่างนี้ต้องขออภัยด้วยครับ เป็นคนใจร้อนนิดๆแล้วก็ติดพูดเร็วไปหน่อยๆเวลาพูดตอนนี้ก็สั่นๆอยู่ด้วย ยิ่งเล่นเกมผีอย่างนี้แบบ กรามสั่นมากๆ อุ้ยนั่นไงตกใจหมดเลยเฮ้เฮ้เฮ้ แกโผล่มาทำไม อ๋อ ห้องไหนวะที่ต้องเอาไม้ไปเขี่ย ใยแมงมุมสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน บนอะไรของเราวะเนี่ย อันนี้ไง What the fuck อย่าโผล่มานะอย่าโผล่มานะอย่าโผล่มาอย่าโผล่มา ไม่ทัน No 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 โอเค ยังไงต่อ ยังไงอ่ะใช้ไม้ เคลียร์แล้ว ก็ไงต่อ แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ ว่าต้องกรรไกรตัด ชับชับชับ จุดไฟโชโชโช หรือว่าต้องปิดไฟ หรืออะไรบลาบลาบลาบอกข้างไหน F3 ไม่ใช้เซฟก่อนแล้วกันไม่ชัวร์ อ๋อ แล้วไงอ่ะ ปิดไฟไม่ได้อ่ะ โอ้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  มาสองตัวเลยทางขวาด้วยอ้า what the fuck นึกว่าไม่ตามมาแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ หรือว่าต้องไปห้องข้างล่าง ห้องข้างบนไอ้ห้องที่มันเราตัด อุ้ย จะโผล่มาเยอะทำไมเนี่ย ไป Are you serious? Yeah, I'm fucking serious.
เข้าไม่ได้ What is happening? อุ้ย เข้าได้ ก็ไอห้องเดิมนี่หว่า ก็ทำไม แล้วไงอ่ะ ตัดอะไรไม่ได้เลยเหรอ ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีอะไรพิเศษ เออ ใช่ เขาบอกบางทีถ้าปิดไฟจะเห็นอะไรดีขึ้น ไหนอ่ะ No No แล้วไงต่อ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้หรอก แล้วไงไอ้นี่ดึงมาไม่ได้เหรอ ดึงมาเหยียบสวิตช์ลองโหลด F1 ดู ตอนยังไม่ตบใหญ่ F1 ตบใหญ่นี้ไม่ได้ เนี่ย ติดตรงเนี่ย ตบแล้วไงต่ออ่ะ ไม้ก็หายไปเลย โอ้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  shit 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 no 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 โอ้ไม่ทัน ทางไหนอ่ะ ประตูล็อก โยกวัวเร็วไม่มือ โอ้ปิดไฟไม่ได้อ่ะ หอพักคนงาน ห้องน้ำ1 2 3ใช้เมาส์หน่อยแล้วกัน เราอยู่ตรงนี้ แต่แมงมุมอยู่ตรงนี้ ตัดออกไปแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น นี่คือทางเดิน 3ห้องนี้เราไปแล้ว ก็ไปเอาที่มีเลข7 2 6 อะไรนั่นสินะ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องนี้เข้าแล้ว อะไรต่ออ่ะ ก็คือ ไอเนี่ย อะไรต่อ งงนะเนี่ย เสื้อผ้า เอามาใส่ได้ไหมแบบปลอมตัวไม่ใช่ผี เอ๊ะ โอ้คิดไม่ออก อ๋อ อ้าว เผลอลง ลงมาก็ดีเหมือนกัน ไปห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำ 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 ประตูบานใหญ่ ใช่ บานใหญ่มากๆ อ๋อ no คิดไม่ออก เอาไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันครับ เผื่อโหลดตัว save แก้ bug มาแล้วผีจะน้อยลง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ แบ